สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Utada Jung ขอบอกว่าวันนี้เราจะมาแชร์วิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตาม หรือยอด Subscribe ภาค 2 ซึ่งภาคแรกเราได้ทำไปแล้ว มีใครได้เอาไปทำบ้างคะภาคแรก เดี๋ยวจะขึ้นไว้ตรงนี้ว่าภาคแรกเราได้แชร์อะไรไปบ้าง ถ้าเกิดว่าใครเพิ่งมาชมคลิปนี้ของช่อง Utada Jung เป็นครั้งแรก ขอกำลังใจด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เยอะๆนะคะ ปุ่มตรงนี้ ตรงนี้ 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 แชร์ให้เขาด้วยนะคะ และก็วันนี้ก็คือจะเป็นคลิปสั้นๆ ง่ายๆ วิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามหรือยอด Subscribe ที่ทำอย่างไรแล้วมันได้ผลจริง ขอบอกว่าเราลองมาแล้วได้ผลจริง ก็เลยอยากมาแชร์ให้เพื่อนๆ ที่เป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่ได้ลองเอาไปใช้ดู มีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ อ่ะ มาดูกันเลยว่าทำอะไรบ้าง ขอบอกว่ามี 5 ข้อ อย่าเพิ่งหนีกันไปก่อน ฟังให้จบแล้วลองเอาไปทำกันดู ข้อแรก เวลาเราลงคลิปเนี่ยค่ะ เราจะสามารถใส่ช่องแท็ก เดี๋ยวจะขึ้นรูปตรงนี้ มันจะมีอยู่ช่องหนึ่งก็คือแท็ก แท็กเนี่ยก็คือการใส่ keyword ที่เกี่ยวข้องกับคลิปของเรา เราจะต้องใส่ keyword ให้ครอบคลุม มันจะสามารถใส่ได้สูงสุดประมาณ 500 คำ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ส่วนนี้ให้คุ้มค่า แท็กเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราคิดไม่ออกว่าเราจะใส่อะไร เราก็จะต้องไปหา keyword ยอดนิยม หรือ keyword ที่คนค้นหากันเยอะๆ เดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่าง มันคือตัวช่วยที่จะทำให้ keyword ของเรานั้นถูกค้นหามากขึ้น เพิ่มยอดผู้ติดตามทำอย่างไร ซึ่งลิงก์เนี้ยมันจะสามารถดูได้ด้วยว่า keyword ของเราเนี่ยค่ะ เป็นคำค้นหาของประเทศอะไร มันมีทุกภาษาเลยนะ เพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูอยู่ด้านล่างเดี๋ยวใส่ไว้ให้นะคะ นี่แหละเทคนิคเล็กๆ แต่มันได้ผล ข้อที่ 2 นั่นก็คือการทำคลิปกระแส แต่การทำคลิปกระแสเราต้องทำให้เร็วให้ไวให้ทันท่วงที เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะตกเทรนด์แต่การทำคลิปกระแส เราจะต้องข้อแรก อย่าขโมยคลิปจากคนอื่นมา ข้อที่ 2 เราจะต้องนำเสนอให้แตกต่าง แต่ถ้าเกิดว่าเราไปขโมยคลิปของคนอื่นมา แล้วแอบอ้างเป็นของตัวเอง ถ้าเกิดว่าช่องเราโดน report ว่าขโมยคลิป หรืออะไรก็แล้วแต่มีคน report ร้องเรียนไปกับ YouTube ช่องเรามีโอกาสโดนปิด ถ้าเกิดว่าเราทำคลิปกระแสเราจะเพิ่มยอด sub ได้เร็วขึ้น เพราะว่าเป็นเรื่องที่คนกำลังสนใจ คนกำลังค้นหาอยู่ มีโอกาสโดนแชร์มากขึ้น เช่น เราช่วงนี้มันเป็นกระแสมากเลยในทวิตเตอร์คือการที่จะ ทำคลิปปีโป้สีม่วง ช่วงนั้นอะไรก็ save ปีโป้สีม่วง save ปีโป้สีม่วง หากลยุทธ์คิดคอนเทนต์เกี่ยวกับปีโป้สีม่วง คนจะค้นหามากขึ้น แล้วเราก็มีโอกาสที่จะโดนแชร์ โดนค้นหามากขึ้น คลิปเราก็จะมีโอกาสปังจ้า ข้อที่ 3 ก็คือการทำคลิปแต่ละครั้ง เราจะต้องพยายามใส่รูปประกอบ หรือเนื้อหาเพิ่มเติมเข้าไป หรือจะเป็นข้อความที่มีอะไรที่มัน in detail มากขึ้น หรือมันแปลกมากขึ้น มีรายละเอียดที่แตกต่างกับช่องชาวบ้าน
นี่คือเบกาซึ่งเราได้ใช้สองฝั่งดังนี้ นี่คือฝั่งนี้ใช้บ๊อบบี้บาว ฝั่งนี้ใช้เบกา แยกออกปะ
ซึ่งถ้าคนที่เขาเข้ามาดูว่าเฮ้ยช่องนี้มันมีสาระเฮ้ยหรือมันให้อะไรที่มากกว่าคนอื่น หรือจะสอดแทรกมุก หรือจะสอดแทรกรูปประกอบ เช่น เราทำเกี่ยวกับรีวิวครีม เราก็จะต้องมีรูปครีมมาให้ดู อาจจะเป็นซูมครีมให้เห็นเนื้อ texture มากขึ้น หรือบอกแหล่งที่ซื้อของครีมที่ทำให้คนดูช่องเรารู้สึกว่ามันครบเครื่องทำคลิปเกี่ยวกับการทำอาหาร เราก็สามารถที่จะใส่รูปประกอบให้เห็นวัตถุดิบชัดขึ้น โดยรายละเอียดเราอาจจะใส่ข้อความเช่น สินค้าชิ้นนี้ซื้อที่ไหน และก็ต้นทุนการผลิตเป็นอย่างไรทำเสร็จไปขายต่อได้ที่ไหน ข้อที่ 4 ถ้าเกิดว่าเราอยากแชร์คลิป เราแนะนำว่า ให้แชร์ในไทม์ไลน์ในไลน์เพราะว่าช่วงนี้ Facebook เป็นอะไรก็ไม่รู้มันชอบปิดการมองเห็น แต่ถ้าเราแชร์คลิป YouTube ลงในไลน์มีโอกาสที่จะคนเห็นคลิปเรามากขึ้น แต่เทคนิคเล็กๆน้อยๆเราสามารถที่จะแชร์คลิปเป็น playlist ได้เลย playlist นั้นๆจะช่วยให้ถ้าเกิดว่าเขาดูคลิปนี้จบ เขาสามารถที่จะเปิดคลิปต่อไปได้เลย คือเพื่อนไม่สามารถแทรกคลิปของเราได้ คือเขาอาจจะดูคลิปเรายาวๆกันไปเลย พอเขาดูต่อเนื่องเขาชอบเขาสนใจ เขากด Subscribe จ้า อันนี้ช่วยได้ และเราก็ใช้มาแล้วได้ผลจริงๆ confirm ข้อสุดท้ายแล้ววันนี้มี 5 ข้อเทคนิคการเพิ่มยอดผู้ติดตามหรือยอด Subscribe ข้อ 5 นั่นก็คือการตั้งชื่อคลิป การตั้งชื่อคลิปเนี่ยควรจะเป็นการตั้งชื่อที่เข้าใจง่าย ฟังครั้งแรกเข้าใจรู้เรื่อง และเทคนิคที่เราใช้เลย เราไม่ควรจะตั้งชื่อช่องเราหรือชื่อเราในการเป็นหัวข้อคลิป เพราะว่าเวลามันโชว์ชื่อในคลิป YouTube อะค่ะ ประโยคแรกคือประโยค keyword หลักในการที่เขาจะกดหรือไม่กด เรายกตัวอย่างแบบนี้ให้เห็นภาพกันดีกว่า เช่น มีอยู่คลิปหนึ่งเราตั้งชื่อว่า Utada Jung พาไปกินหอยนางรมตัวใหญ่ที่สุราษฎร์ เธอ ฉันไม่ใช่อ้ำพัชราภา ใครจะมากดดูฉัน เราไม่ใช่คนดัง เรามันคน no name เรามันคนแบบว่าผู้หญิงบ้านๆคนหนึ่งใครจะมากดดูเพราะเรายังไม่มีชื่อเสียงใช่ปะ แต่การตั้งชื่อคลิปมันจำเป็นมาก การตั้งชื่อคลิปมันคือตัวกระตุ้นให้คนอยากกดเข้ามาดูคลิปเรา ถ้าเกิดว่าคนเข้ามากดแล้ว อย่างแน่ๆเราได้ยอดวิว วันนี้ช่อง Utada Jung มาแชร์สาระในการเพิ่มยอดผู้ติดตามและยอด Subscribe แค่นี้ก่อน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ ถ้าถูกใจกดกริ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเรามีคลิปสาระดีๆ ที่ทำช่อง YouTube แล้วมันได้ผล แล้วสำหรับยูทูบเบอร์มือใหม่ทุกคนที่กำลังเพิ่งเริ่มทำ YouTube อยู่ ขอเป็นกำลังใจให้สู้ๆ เราเดินทางมาครึ่งทางแล้วนะ ห้ามย่อท้อทำต่อไป และที่สำคัญพยายามทำคลิปที่เรา happy มีความสุข และมันจะออกมาจาก inner ของเราเอง ไปจริงๆแล้ว บ๊ายบาย